ไปติดตามกันต่อค่ะ เรื่องราวของการเปิดโอกาสให้คนไทยทุกคนนะคะ สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้อย่างเท่าเทียมกันบ้างค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของธนาคารออมสินค่ะ เปิดตัว Non-Bank ให้บริการแอปสินเชื่อของรัฐ Good Money เงินดีๆ เพื่อคนไทย อนุมัติเร็ว ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าเพื่อขยายโอกาสให้ประชาชนฐานราก เข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบที่เป็นธรรมมากขึ้น ธนาคารออมสินได้เดินหน้าขยายผล Social Impact ผ่านภารกิจ Financial Inclusion โดยเฉพาะกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง จึงได้จัดตั้งบริษัทเพื่อให้บริการสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Good Money เงินดีๆ เพื่อคนไทย แพลตฟอร์มสินเชื่อเพื่อความเท่าเทียมในสังคม ดำเนินธุรกิจภายใต้บริษัทเงินดีๆ จำกัด กิจการ Non-Bank กลุ่มบริษัทในเครือธนาคารออมสิน โดยแพลตฟอร์ม Good Money เงินดีๆ เพื่อคนไทยนำเสนอผลิตภัณฑ์สินเชื่อรายย่อย สอง ประเภทได้แก่ สินเชื่อส่วนบุคคล Personal Loan ให้กู้สูงสุด หนึ่ง ล้านบาทต่อราย คิดอัตราดอกเบี้ย สิบเก้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ Nano Finance สำหรับผู้ที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพหรือดำเนินธุรกิจ ให้กู้สูงสุด หนึ่งแสน บาทต่อราย อัตราดอกเบี้ย ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับความเสี่ยง ประกอบกับการนำเอาเทคโนโลยีมาเพิ่มความคล่องตัวในการปล่อยสินเชื่อ สำหรับคนที่มีข้อมูลครบถ้วนจะสามารถอนุมัติสินเชื่อได้ไวภายใน หนึ่ง วันค่ะ
ธนาคารออมสินเนี่ยเรา คิดว่า เงินดีๆเนี่ยจะมาตอบโจทย์ในส่วนซึ่ง เป็นกลุ่มที่เสี่ยงสูงเกินกว่าที่ธนาคารโดยปกติจะให้สินเชื่อได้นะครับ กลุ่มนี้ผมคิดว่าโดยดูประวัติแล้ว ถ้าปีหนึ่งประมาณแสนแสนห้าหมื่นหรือสองแสนรายนี่น่าจะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นสี่ปีเนี่ยน่าจะช่วยคนในกลุ่มนี้ได้ประมาณเฉพาะที่ผ่านเงินดีๆเนี่ยประมาณ ห้าแสนรายการดึงลงมาสู่ใบอนุญาต Non-Bank หรือ Nano Finance ซึ่งมีดอกเบี้ย ยี่สิบห้า หรือ สามสิบสาม ซึ่งทางเงินดีๆจะปล่อยที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เนี่ยก็จะช่วยคนกลุ่มนี้ได้มากนะครับแทนที่แทนที่เขาจะไปสู่นอกระบบเลยหรือหรืออีกกลุ่มหนึ่งที่โดนดอกเบี้ย สามสิบสาม ก็จริงถ้าเป็นกลุ่มนี้ก็สามารถรีไฟแนนซ์มาอยู่ที่ดอกเบี้ยต่ำกว่านั้นได้ครับไม่จำเป็นจะต้องไปวางที่ดอกเบี้ยสูงสุดของใบอนุญาตนั้นๆนะครับอันนี้สองส่วนนี้จะช่วยให้คน มีภาระทางการเงินลดลงก็แก้ปัญหาครัวเรือนแก้ปัญหาหนี้สินได้
นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการปล่อยสินเชื่ออย่างรับผิดชอบ โดยใช้ระบบการประเมินคุณสมบัติผู้ขอกู้ ที่พิจารณาจากอัตราส่วนภาระการชำระหนี้ต่อรายได้หรือว่า ดี เอส อาร์ และอัตราดอกเบี้ยตามความเสี่ยงหรือว่า Risk Based Pricing เพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้ามีความสามารถในการชำระหนี้ได้ โดยไม่เกิดปัญหาหนี้เกินตัว ที่สำคัญลูกค้าที่มีประวัติการชำระหนี้ดีอย่างต่อเนื่อง จะมีโอกาสได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงด้วยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งบริการน่าสนใจนะคะ จากทางธนาคารออมสินค่ะ ให้เข้าถึงสินเชื่อของรัฐได้นะคะ กับ Good Money เงินดีๆเพื่อคนไทยค่ะ